อะไรนะอะไรนะ
เมื่อเช้าไปร้านค้ามา ไปร้านค้ามา แต่เท้าข้างนี้มันถกไม่พ้นไง
เออ
รองเท้ามันปิ้นไปอย่างเงี้ย
เออ
มันมันมันลงแบบว่า slow motion ม้วนตีลังกาเลย <laughs> หิ้วถุงไว้อย่างนี้เลย
เออ
เฮ้ยทำไมถุงไม่แตกอะนึกขึ้นได้ ลุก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 แล้วก็หายใจไว้หายใจไว้ก่อน <laughs> โอ้ยอะไรวะ เออเวลาคนมันจะเนี่ยมันไม่ไม่รู้ตัวจริงๆเนาะ อืม
แสดงว่าจุมจีนี่ผ่านทั้งภาค
เออไม่รู้อะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย
ปฏิบัติทฤษฎีแล้วก็ภาคสถานการณ์จริงเอาตัวรอดได้เนี่ยเรา
อืมไม่รู้จะรอดได้แค่ไหนก็ไม่รู้
เนี่ยพูดอีกแล้วพูดอีกแล้วตบ
<laughs> นี่นึกเลย เฮ้ยอย่าตกใจนะเว้ยอย่าตกใจนะเว้ย
อืม
หันซ้ายหันขวาไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็น
<laughs> รีบลุกเลยเอ้ยแต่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 ต้องระวังเวลาเดินน่ะ
ไม่ต้องระวังหรอกผมก็รู้สึกตัวตลอด ไม่ต้องไประวังมัน
อ่า